เวลาหนึ่งนาฬิกา ของวันที่สิบเอ็ดเช้าวันที่สิบเอ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องกันสองวัน ทำให้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม คอกควายอีกแล้วนะครับ ล้างคอกควาย คืนนี้เจ้าชาญเลยเหนื่อยเลยพี่น้อง เหนื่อย ตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วนะครับน้ำมันท่วมมาตั้งแต่ห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวลุกแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่ชาญพาไป จะต้องย้ายควายป่วยพี่น้อง เราต้องย้ายพุนพิน อ่าสูงเออออมบุญ แล้วก็ ย้าย กำไรครับกำไรลูกลูกนอนจมน้ำ ออมบุญมาไว้ที่เดิม พุนพิน เอาไม่อยากจะออกอีกแล้ว <laughs> ย้ายน้ำท่วมคอกครับพี่น้อง น้ำท่วมคอกหมดเลย เมื่อกี้พุนพินเขานอนแช่น้ำ เราเลยต้องย้ายกลางดึกเลยครับย้ายตอนตีหนึ่งเลย อ่าออมบุญมาไว้ที่เดิมนี่ เดี๋ยว กำไรอ่ะเอาไปไว้ตรง ข้างบ่อเกลือนะท่าน เอาสแนปไปมัดแล้วก็ บุญพินบุญพินก็ย้ายขึ้นมาใกล้ๆกำไรอ่ะ ตรงนั้นอาจารย์กลัวน้ำจะท่วมมันนะ ย้ายสแนปมามัดใหม่ วุ่นวายเลยพี่น้อง น้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยตอนนี้ถึงนี่แล้ว นะ ตอนนี้เข้ามา คาดว่าเช้า เช้านี่ก็ไก่ จะถึงคงจะถึงกรงไก่ครับ เดี๋ยวพาไปดู โอ้ยหยกอย่าร้องเดี๋ยวหยกร้องแม่ก็ร้องเดี๋ยวลูก หยกอย่าร้องเดี๋ยวลูก หยกน้อยเดี๋ยว กล้องอาจจะไม่นิ่งเลยนะพี่น้อง เอาเป็นว่า เดี๋ยวลูกใจเย็นกำไร ไม่ต้องไม่ต้องชาน <coughs> เอาเข้าทางนี้เลย <coughs> เปิดมุ้งตรงนี้แล้วชานจูงไปเลย ฮะ ฮะ ขึ้นไหน ปล่อยมันวิ่งเลย เปิดประตูเปิดมุ้งแล้วปล่อยให้มันเดินไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็จะต้องวิ่งไปหาลูกมัน มึงไม่ต้องไปเดินลุยน้ำอยู่น้ำลึกเนี่ย เพียงเอวมึงมั้ง เอาไม่ใช่กลับมาก่อนกลับมาก่อนเราเอากรรไกรมาตัดเชือกก่อนหน่อย เออผมมัดเชือกไว้ตั้งหลายทบนะ เอากรรไกรมาตัดเชือก <laughs> เออ ดูพี่น้องเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยท่วมมันฝั่งเนี้ยฝั่งทางเนี้ยมันจะต่ำกว่าฝั่งที่ผมทำใหม่ ฝั่งที่ผมทำใหม่ปีนี้ที่เทปูนใหม่อ่ะมันจะสูงกว่าทางนี้ครับ เพราะว่า เนี่ยทางนี้น้ำ พรุ่งนี้ก็ยังไม่ท่วมนะครับพรุ่งนี้ก็ยังไม่ท่วมหรอก มันจะพื้นที่ พื้นที่ทางนี้จะสูงกว่ากันเยอะนะครับสูงกว่ากันเยอะ ก็ กำไรเหรอ กำไรเอากลับที่เดิมก็ยังได้พูดถึง พี่น้องกว่าจะเห็นคลิปนี้ก็คงจะเป็นเช้านะครับ <laughs> ผมจะลงให้ตอนเช้าลงให้ดู สนุกสนุกขำๆครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาน้ำมันระบายไม่ทัน ก็เกิดจากการที่เขา เกิดจากการที่เขาต้องการน้ำเพื่อจะให้ ขังในนาข้าวครับเขาก็เลยปิด เขาก็เลยปิดประตูเอ่อก็เรียกว่าฝายน้ำล้นนะครับปิดฝายน้ำล้น พอเขาปิดฝายปุ๊บ เนี่ยกลางคืนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเช้ามา เช้ามาพอเขารู้ว่าน้ำท่วมลำบากเนี่ยเขาก็จะรีบ จะรีบกุลีกุจอไปเปิดน้ำไปเปิดน้ำ นะเช้านู่นแหละครับสามโมงสิบโมงนี่แหละเก้าโมงสิบโมงอ่ะแต่ช่วงนี้เนี่ยน้ำกำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆผมรู้ตัวตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วนะห้าทุ่ม รู้ตัวตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วมาเรียกกระชานแล้ว อ่าสำหรับคุณงัวนี่ยังไม่ย้าย แล้วก็คุณ <laughs> น้ำเพชรน้ำเพชรนี่ยังไม่ย้ายครับปล่อยนอนอยู่อย่างนี้แหละ มันก็ไม่ได้ว่าหนักหนาอะไรก็แค่ ยืนแช่น้ำนอนแช่น้ำได้ แต่จะต้องย้ายคือควายป่วยกับลูกควายเนาะลูกควายนี่เดี๋ยวนอนแช่น้ำเดี๋ยวจะป่วยเดี๋ยวจะเป็นโรคปอด อืมเราเลี้ยงควายนี่เราจะ ถามว่าง่วงนอนไหมง่วงเลย นั่นง่วงเจ้าชาญก็กำลังนอนฝันลีฝันหวานเลย <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องช่วยเหลือสัตว์ก่อน ชาญบอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยนอน <laughs> อ่าไปเลยลูกสาวกำไรไป อ่าชาญยังไม่ได้ออกมา หรือออกมา ไม่เอามุ้งลงเนี่ย เอามุ้งลงไปไล่ตูดเลย เอามุ้งลงทีเดียวแล้วก็ แล้วก็ชาญก็ออกมามัดมันเลย ไม่กล้ากลัวน้ำ โอ้ควายกลัวน้ำ มาเอาลูกมุ้งลงอ่ะ โอ้
แล้วผม ปิดประตูนั่นไว้
อะ โอ้ ปิดประตูไหนประตูข้างโน้น มาลูกมากำไรมาทางนี้ลูก กำไรมาหาลูกนี่แหละแหมแล้วตอนนี้ก็ไม่ร้องซะด้วยนะเจ้า หยกเอ้ย หยกร้องหน่อยสิลูก
รักมาเนี่ย
เรียกเรียกดิ
รักมาเนี่ยมาเนี่ย
กำไร
มาเนี่ยมาเนี่ยเฮ้ย
มาทางนี้ลูกกำไร
มาเนี่ยมาเนี่ย
นี่น้ำเริ่มท่วมลานตากขี้แล้วครับ
ทำมัน โอ้ยทำใบด้วย
น้ำเพียงเอวมึงอะ
วาเลย
กว่ายังอกเลย <laughs> เออมาไปดึไปจุด นั่นแหละร้องแต่ลูกยก ยก เออร้องหน่อยสิแหม เออนี่นี่มาป้านี่ลูกมา เออมาร้องคุยกับป้านี่ถูกต้องโน่นแม่มาแล้ว เออเยี่ยมเยี่ยมไปไปเอาสแนปไปมัดตรงนั้นชาน ข้างบ่อเกลือเลย อ่า เอาสแนปใหม่มา อ่าจับจับจับเลยจับเลยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปพานตัวอื่น <laughs> ไล่จับเลยเดี๋ยวไปไปพาน มันจะไปพานจมูกตัวอื่นขาด มันกำลังเลิกลักหาลูกมันเออนั่นแหละ
ไม่ขวาง
<laughs> คืนนี้อีกคืนหนึ่งพี่น้องไม่ได้หลับดีครับผมอะ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับเนี่ย กังวล เพราะคืนนี้ตั้งใจว่าจะนอนให้เต็มตาเพราะว่าไม่มีเรื่องกังวลละ ที่ไหนได้ ขยับขยับเอ่อ พุนพินตามมาเลยชาน เอาพุนพินมามัดแถวๆเนี้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆกำไรเนี่ยตรงนั้นมันเป็นที่สูง นี่มาดูห้องนอนเจ้าชาญกันครับ อ่ะทีนี้หายห่วงแล้วนะ หายห่วงแล้วก็เหลือ น้ำเพชร น้ำเพชรคงไม่คลอดคืนนี้อะครับ ก็เนี่ยก็เดี๋ยวต้องเป็นห่วงอีกเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าคลอดปุ๊บก็สไตล์เดิม อุ้มลูกข้ามมาเมื่อกี้เจ้าหยกก็ลุกอุ้มข้ามมานะพี่น้อง อุ้มข้ามมา นี่ ห้องห้องน้ำเพชรก็น้ำท่วมถึงตะตุ่มแล้ว <laughs> เออนี่ไก่ ไก่ก็ ท่วมขึ้นมาถึงนี่แล้วครับน้ำมาเยือนถึงนี่แล้ว ห้องเจ้าชาญ เป็นการดับฝุ่นนะเจ้าชาญมันห้องมันฝุ่นเยอะครับ <laughs> นี่ห้องเจ้าชาญ ห้องเจ้าชาญฝุ่นเยอะอาจารย์บอกดีเป็นการดับฝุ่น <laughs> ดีเหมือนกันอาจารย์ได้ดับฝุ่นเนาะ อ่า ดับฝุ่นห้องเจ้าชาญยังไม่พอดับฝุ่นห้องผมอีก นอนห้องผมก็ดับฝุ่น ไก่เลยไม่ได้นอนดีครับ เอามาหาแม่ดิ หลงแม่ อ่ารสชาติชีวิตดีพี่น้องรสชาติชีวิต แต่มันไม่ได้เสียหายอะไรนะพี่น้องพี่น้องเห็นอย่างนี้ไม่ต้องว่าห่วงเป็นห่วงอะไรนะครับ ถามว่าเสียมีเรื่องเสียหายไหมไม่มีเลยครับไม่มีความเสียหายเลย เป็นการดีได้อีกครับ อะไรอ่ะไม่ต้องไปยกเลยประคองเฉยๆไม่ต้องไปอุ้มเดี๋ยวก็เจ็บหลัง ประคองเดิน เออ ดีดีแล้ว จะได้แข็งแรงเร็วๆจะได้อยู่กับพี่น้องกัน ประคองดันๆไปหามันน่ะ คุณพินยังไออยู่เหรอ ใช่ป่ะ อาจารย์ ยังไอ เนี่ยกลัวว่าคุณพินจะนอนแช่น้ำปอดจะ ติดเชื้อครับกลัวปอดจะชื้น เลยต้องย้ายขึ้นที่แห้งก่อน ฝั่งนี้มันจะไม่มีน้ำท่วมอะครับมันจะท่วมมาหัวคอกหน่อยๆทางโน้นอะทาง ทางที่นอนของ แม่เหลือง อาบน้ำป่ะอาจารย์ น่าจะไม่มีอะไร หนักหนาแล้วถ้าเกิด น้ำเพชรคลอดอะถึงจะวุ่นวายหน่อย ถ้าน้ำเพชรไม่คลอดก็ไม่วุ่นวายอ่ะ ยายมาเปิดคอกให้วัวออกไปหาคอกไอ้ดำดิ การ เปิดให้วัวมันเดินไปอยู่บนโคกนั่นดีกว่าตรงนั้นมีโคกนอนตรงนี้แฉะ ไก่ตัวไก่ขาวก็สนุกสนานเนี่ยเอ๊ะไอนะครับ ไอถี่นะสำหรับ เมื่อกี้นอนแช่น้ำแป๊บหนึ่ง เริ่มไอถี่นิดนึงประมาณห้านาทีไอครั้งละ ไม่ถึงห้านาทีเลยทำไปประมาณนาทีกว่าๆ เอาละ ถามว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ น้ำมันขึ้นมามันก็แค่ ระดับหนึ่งเดี๋ยวเช้ามาผมจะ อัปเดตให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งว่า มันขึ้นมาระดับไหน เนี่ยถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็ พอดีเลยครับได้ล้างพื้นคอก เพราะปีนี้เราวางแผนป้องกันไว้แล้ว เพราะยังไงมันก็ท่วมแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับทุกปี ทีนี้เราวางแผนไว้อย่างนี้ก็คือพื้นเป็นปูนหมด เมื่อน้ำท่วมมาควายนี่ไม่เดือดร้อนเลยวัวนี่มีที่นอนมีที่เนินเนินนะไม่เดือดร้อนเหมือนกัน นะควายน้ำท่วมไม่เดือดร้อน นะวัวก็เดี๋ยวถ้าหนักหนาสาหัสเราก็ดึงขึ้นที่โคกก็จบละ มันเป็นการล้างพื้นคอกไปในตัวเลย ทำความสะอาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลง มีปูนขาวนะครับพอพื้นแห้งพอน้ำลดลงปุ๊บก็ เอาปูนขาวลงเลยทีนี้ก็จบเลยครับเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพียงแต่ว่าเรา ถามว่าทำไมเอาแล้วทำไมต้องลุกขึ้นมาดึกดื่นเที่ยงคืน ก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกๆเราก็ต้องมาดูแล อย่าให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัยไม่ให้มีเสี่ยงพยันตราย เนี่ยดูที่เนี่ย ยกหางอีกแล้วนะครับเนี่ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยกหางอ๋อ ยืนให้ไก่จิกจมูกแล้วก็ยกหางเราก็ตกใจ ยืนให้ไก่จิกยุง กินทำความสะอาดจมูก ฟินฟินครับฟินยืนยกหาง แม่ เราก็กังวลไปเถอะ นึกว่าจะคลอดลูก ใกล้เต็มทีนะครับเนี่ย แต่ว่าพรุ่งนี้น้ำแห้งทำความสะอาดคอกให้ก็ ก็น่าจะ ได้เห็น ปรากฏการณ์นะครับ เนี่ยดูดิ ใกล้ใกล้มาก แต่คืนนี้ให้นอนอย่างนี้ไปก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดจะคลอดคืนนี้ขึ้นมานี่ ก็สนุกอีกแล้วครับ เนี่ยตีหนึ่งตอนนี้ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่ง ตีสองตีสามตีสี่ตีห้าอีกสี่ชั่วโมงน่าจะไม่คลอดหรอกครับ ดูดูนางยืนให้ไก่จิกจมูก แล้วก็ยืนยกหาง อาบน้ำไหมอาจารย์ ฮะ อาบหรือไม่อาบ ไม่อาบ <laughs> แช่แห้งเลยสักแห้งเลย อ่ะว่ากันไปแล้วแต่สะดวก อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวอาจารย์ออกไปก่อน สะดวกใครสะดวกมัน เนี่ยท่วมหมดเลยครับ เพิ่ง ดูด ช่วมไป เสียเงินไปยกๆนะครับ <coughs> หกร้อยบาท ต้องต้องดูดอีกแล้วเนี่ย <coughs> ไม่งั้นลาดไม่ลง ท่วมเต็ม นี่ห้องนอนผม เมื่อกี้ออกไปน้ำยังไม่ถึงนี่เลยครับ แค่ครึ่งชั่วโมงมีผลเลยเนี่ยผลเยอะเลย ครึ่งชั่วโมงน้ำขึ้นมาขนาดนี้เลยครับ โอ้โห ไม่เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรแล้วล่ะอาจารย์ นี่ หลังบ้านครับ หลังบ้านน้ำท่วมถึงหน้าห้องน้ำแล้วครับ อ่ะเดินไป เดี๋ยวอาจารย์ก็จะงีบก็พักก่อน เดี๋ยวตื่นมาสักตีสี่ ไม่รู้จะได้หลับหรือเปล่ามันกังวล นี่ครับข้างนอก ได้นอนฟังเสียงเขียดเสียง กบ ไม่มีกบนะครับมีแต่เขียดอัพแอปอัพแอปอัพแอป เมื่อกี้ออกไปมันออกมากินไส้เดือนกันเต็มเลยครับเขียด โดดกันขลาขาวหมดเลย มันมืดเนาะมองไม่เห็นโอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับสวัสดีครับ